หนึ่งในอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้การถ่ายภาพของคุณ สนุกมากขึ้นและสร้างสรรค์มากขึ้น สวัสดีครับ ผมไป NCG เป็นช่างภาพครับ ปัจจุบันนี้นะครับคนเลือกใช้อุปกรณ์เสริมในการถ่ายภาพเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นไฟแฟลชจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งไฟแฟลชเนี่ยจะมีพวกไฟแฟลช speedlight หรือไฟแฟลชสตูดิโอซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงไฟแฟลชสตูดิโอกันครับ ปัจจัยในการเลือกซื้อไฟแฟลชเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมาย ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะมีปัจจัยในการเลือกซื้อหลักๆอยู่ไม่กี่อย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของกำลังไฟนะครับ มี สองร้อย สี่ร้อย หรือ หกร้อย วัตต์ บางคนต้องการกำลังไฟในการถ่ายงาน ซึ่งแตกต่างกัน บางคนต้องการ TTL หรือบางคนต้องการในเรื่องของ manual ก็พอ คนอยากจะต้องซีเรียสนิดนึงนะครับจะได้ color temp ที่ค่อนข้างที่จะแบบใกล้เคียงกับแสงสีขาวมากที่สุด ซึ่งก็แล้วแต่ยี่ห้อมี color temp หรือ Kelvin ที่แตกต่างกัน อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของพวก mount Bowen ไหมใช้ควบคู่กับพวก softbox พวก beauty dish หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็น mount Bowen เนี่ยมันจะค่อนข้างที่ใช้กับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากกว่านั่นเอง หรือแม้กระทั่งขนาดน้ำหนักแล้วก็ราคา พวกนี้รู้แล้วแต่เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อครับผม ซึ่งไม่นานมานี้นะครับผมมีโอกาสได้ลองใช้เจ้าตัวไฟแฟลชยี่ห้อหนึ่งครับมีชื่อว่า Godox AD หกร้อย Pro นะครับอันดับแรกเลยนะครับถ้าใครเคยใช้ตัวนี้นะครับจะรู้เลยว่านะครับขอวางตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยนะครับซึ่งมันจะใช้งานบิดได้ง่ายมากขึ้นมากนะครับ นี่เห็นไหมครับปรับหมุนได้ง่ายมากขึ้นมากปึ๊บ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาเราบิดตรงนี้ทีเนี่ยมันจะแก๊กแก๊กแก๊กตามองศานะครับซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อย smooth เท่าอันนี้เท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ก็ เราหมุนปุ๊บได้ง่ายเลยนะครับแค่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับตรงนี้จะเป็น hood นะครับด้านหน้าถ้าเห็นตรงนี้จะเป็น hood นะครับแกะออกมาก็จะเห็นพวกไฟที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาปุ๊บ นะครับง่ายๆนิดเดียวเราจะเห็นหัวไฟตรงนี้นะครับปุ่มเปิดอยู่ด้านล่างนะครับจริงๆตัวนี้ก็จะไม่ไม่อยากจะพูดเยอะมากเพราะว่าเราน่าจะเห็นพวกรีวิวทั่วๆไปอยู่แล้วเนาะก็จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า interface ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่เรียบง่ายดูง่าย ปรับไฟ modeling ได้นะครับอ่า ตรงนี้นะครับปรับไปให้ High Speed Sync นะครับเมนเมนูต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งปรับโหมดตรงนี้เป็น TTL เป็น Manual นะครับเป็น Multi นะครับปรับเปลี่ยน Channel นะครับเปลี่ยนกรุ๊ปพวกนี้ได้ตั้งแต่ A B C D E นะครับถึงห้ากรุ๊ปเลยหลักๆก็ประมาณนี้อันนี้ก็ นะฮะ test flash นะครับเป็นปุ่ม test ประมาณนี้โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละครับถามว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยผมก็มองสเปคเหมือนคนทั่วๆไปนะครับพอมาลองใช้เองแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันน่าสนใจไงบ้างโอเคตัวนี้ได้หกร้อยวัตต์นะครับซึ่งได้กำลังไฟที่ค่อนข้างแรงพอสมควรซึ่งบางงานเนี่ยเวลาเราไปใช้ถ่ายงานเนี่ยอาจจะยิงผ่านพวก softbox ยิงผ่านพวกตัวกรองแสงต่างๆบางคนจะถามว่าทำไมต้องยิงแรงถึงหกร้อยวัตต์ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้พวกผ่านพวกตัวอะแดปเตอร์หรือตัวกรองแสงพวกนี้เนี่ยอาจจะจำเป็นสำหรับเขาก็ได้อ่าในเรื่องของ Recycle Time ทาง Godox เองเนี่ย confirm นะครับแล้วก็การันตีไว้แล้วว่าสามารถชาร์จได้ไวที่สุดที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับชาร์จได้ไวที่สุดที่ ศูนย์ ศูนย์จุดเก้า วินาทีเท่านั้นเองอ่ะผมตีให้เลย หนึ่ง วินาที ปัดไปให้เลย ซึ่งถามว่าเร็วไหมถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับไฟในเกรดเดียวกันในรุ่นเดียวเดียวกันนะครับกับแบรนด์อื่นนะครับถือว่าราคานี้กับการทำงานนี้ผมถือว่าค่อนข้างพอใจมาก ต่อไปก็จะมีในเรื่องของ Color Temp นะครับซึ่งตัว เอ ดี หกร้อย Pro ตัวนี้มันจะถูกพัฒนานะครับแล้วก็ถูกปรับปรุงในหลายอย่าง ในเรื่องของ Color Temp หรือ Kelvin เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกเอามาปรับใช้นะครับให้ดีขึ้นเรียกว่าถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นดีกว่า เมื่อก่อนก็จะมีในเรื่องของค่า Kelvin ที่แกว่งไปแกว่งมานะครับบางครั้งเวลาเราถ่ายมาหลายรูป สิบ รูปร้อยรูปเป็นพันรูปเนี่ยทำให้ได้ค่า Kelvin ที่มันแตกต่างกัน บางครั้งไม่สม่ำเสมอ ซึ่งตัวนี้เขาการันตีเลยว่าค่า Kelvin เนี่ยค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอและ stable มากอ่าอันนี้สำคัญครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีเอาไว้เสียบพวกสาย ยู เอส บี ซี นะครับเอาไว้พวกอัปเดตพวกเฟิร์มแวร์อะไรตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ก็กดดู status ได้ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็ดีนะ บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่ายิงแล้วแฟลชมันเหลือเท่าไหร่บ้าง เรากดดูตัวนี้ก็ค่อนข้างทำงานได้ง่ายขึ้น นอกจากในเรื่องของกำลังไฟที่แรงแล้วนะครับ ชาร์จได้เร็วแล้ว Color Temp ตรงแล้วนะครับ ก็จะอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัว Channel ครับ ตอนนี้ Channel ใช้ได้ถึง สามสิบสอง Channel เลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของส่วน Wireless ไอ ดี นะครับ Transmission ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะกังวลว่าเวลาเราไปใช้แฟลชอาจจะกลัวว่ายิงสัญญาณไปตรงกับคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดเราตั้งในเรื่องของตัว ไอ ดี แล้วเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมเซตไว้ที่ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเซตกับตัว trigger นะครับ ตรง trigger ตรงนี้เราก็จะไปปรับตรงให้ตรงกันตรง ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวนะ หาก่อนแป๊บหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราตั้ง ไอ ดี ตรงนี้ตรงกันแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะยิงแฟลช ไปชนกับคนอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ดีสำหรับน้ำหนักนะครับ ตัวนี้นะบางคนอาจจะมองว่าหนักหรือเปล่า ตัวนี้น่าจะประมาณ สามกิโลได้นะครับ ถ้าสำหรับบางงานที่มันจำเป็นจะต้องใช้กำลังไฟ หรือต้องการใช้ความเร็วในการชาร์จเนี่ยผมมองว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยเราไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็อาจจะมีผู้ช่วยไปช่วยในการใช้ในการถือหรือในการใช้งานนะครับ ประสานงานก็ ก็แก้ปัญหาได้ ซึ่งล่าสุดนะครับผมมีโอกาสได้เอาไปลองใช้เจ้า Godox เอ ดี หกร้อย เนี่ย on field เลยหน้างานนะครับ เอาไปถ่าย คอสเพลเยอร์นะครับชื่อน้องเทมนะครับ แต่งตัวเป็นคลาวใน Final Fantasy เจ็ด นะครับ ก็มีทั้งแบบ feel กลางวันนะครับ แล้วก็เป็นทั้ง feel กลางคืน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำงานเป็นยังไงบ้างครับ นี้ผมมีโอกาสได้เอาไปลองใช้นะครับกับหน้างานจริงๆครับกับสถานการณ์จริงๆนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยครับเราใช้ถ่ายนะครับกับเจ้าตัว Nikon ซี หก นะครับใช้ควบคู่กับ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ นะครับ S-Line แล้วก็ตัว สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด S-Line ด้วยนะครับซึ่งเซตแรกนะครับเราเริ่มถ่ายกันในแสงกลางวันครับเวลาสักประมาณสี่โมงได้นะครับ ซึ่ง เราจะมาลอง test ในเรื่องของ High Speed Sync ก่อนเลยนะครับ ถามว่าใน High Speed Sync เวลาเรายิงแฟลชทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะยิงไฟที่ค่อนข้างจะต้องแรงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงถูกไหมครับ โดยการที่เราใช้ตัว Godox ตัวนี้เนี่ยเวลาเราไปยิงปุ๊บมันทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นเพราะเขาชาร์จเร็วด้วยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นยิงหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หรือหนึ่งต่อสี่นะครับก็ทำให้ชาร์จไวได้มากขึ้นกว่าแฟลชรุ่นทั่วๆไปนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ Godox เขาเคลมไว้ว่าเจ้า เอ ดี หกร้อย ตัวนี้นะ Pro ตัวนี้ มันยิงได้เต็มที่ที่ full power หรือหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยที่ สามร้อยหกสิบ ครั้งนะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง การชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยเราก็สามารถใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่ สอง ชั่วโมง เราก็สามารถยิงได้ สามร้อยหกสิบ ครั้งละ ซึ่งถามว่าบางงานเนี่ยสามร้อยหกสิบ ครั้งเนี่ยก็สามารถจบได้ภายในงานหนึ่งเลย บางคนอาจจะยิงแค่ หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสี่ ก็อาจจะได้มากกว่านั้น ซึ่งการใช้งาน High Speed Sync เนี่ยเห็นผลได้ชัดเลยนะครับ หน้างานเนี่ยพอมันชาร์จเร็วปุ๊บทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้น เวลาแบบเปลี่ยนท่าต้องการถ่ายรัวมากขึ้น เวลาเขากำลังยกดาบฟันดาบ เราก็สามารถรัวในจังหวะนั้นทำให้ไม่พลาด moment สำคัญสำคัญ เจ้า เอ ดี หกร้อย ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเห็นสเปคแล้วนะครับเขาบอกว่าจำนวนแอมป์เนี่ยที่ สองพันหกร้อย แอมป์เอ๊ะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจำนวนแอมป์น้อยลงกว่าเดิมนะครับนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันแลกเปลี่ยนกลับมาด้วยนะครับจำนวนแอมป์น้อยกว่าเดิมนะแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย แอมป์รุ่นเก่าจะยิงได้มากกว่าประมาณ สี่ห้าร้อย ครั้งนะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขาแลกกับการที่จำนวนแอมป์น้อยลง ยิงได้จำนวนครั้งเนี่ยน้อยลงด้วย แต่แลกกับการที่เราสามารถชาร์จได้เร็วขึ้น อันนี้ผมว่าคุ้มค่าครับต่อไปเซตที่สองครับเราไปลองกันอีกที่ location หนึ่งครับช่วงกลางคืนละ location นี้เราก็จะใช้ไฟคล้ายๆแบบเดิมนะครับมีการตั้ง main light ไว้ด้านหน้าแล้วก็ตั้ง kit light ไว้ด้านหลังนะครับโดยใช้ เอ ดี หกร้อย คู่กับ เอ ดี สองร้อย เหมือนเดิมแต่ทีนี้ เอ ดี สองร้อย เนี่ยเราเพิ่มการติดเจลสีเขียวเข้ามาด้วยยิงไปทางด้านข้างๆเยื้องไปทางด้านหลัง สิบห้า องศา ซึ่งตอนถ่ายกลางคืนเนี่ยไฟโมเดลลิ่งเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญมากและช่วยทำให้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นเยอะเลยเวลาเราใช้งานถ้าเกิดเป็นแฟลชทั่วๆไปที่ไม่สามารถเปิดไฟ modeling ได้เนี่ยการโฟกัสเนี่ยอาจจะลำบากมากพอมีเจ้าตัว modeling light เนี่ยเราสามารถปรับกำลังได้ ซึ่งตัวนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยมีกำลังไฟของ modeling light เนี่ยแรงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับจาก สิบ วัตต์เนี่ยเป็น สามสิบแปด วัตต์เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งมาถึงตอนกลางคืนแล้วนะครับไฟแฟลชที่เราใช้เนี่ยก็ยังสามารถยิงได้อยู่นะครับแบตยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับซึ่งถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยการใช้งานทั้งวันแบบนี้แล้วก็มีกำลังแฟลชที่ใช้ค่อนข้างเหลือเฟือพอสมควร สรุปโดยรวมนะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ เอ ดี หกร้อย นะครับถ้าถามผมว่ามันน่าสนใจไหมผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสเปคเท่านี้นะครับกับราคาอย่างเงี้ยผมถือว่าหาได้ยากแล้วนะครับติดอยู่แค่ไม่กี่เรื่องอาจจะเป็นเรื่องของขนาดนะครับส่วนตัวผมอาจจะติดในเรื่องของขนาดและก็น้ำหนักแต่มันก็สามารถแก้ได้ครับโดยวิธีการที่เราจะหาผู้ช่วยมาช่วยนะครับหาทีมงานที่มันมากขึ้นก็สามารถทำงานได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ Godox เขามีศูนย์บริการแล้วนะครับเป็น Service Center นะครับอยู่ที่ บี ที เอส สะพานควายนะครับถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่อยากจะถามเนี่ยสามารถเข้าไปถามก็ได้เลยที่ Service Center ที่ บี ที เอส สะพานควายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับที่กำลังอยากจะฝึกถ่ายภาพด้วยแฟลชนะครับหรือกำลังมองหาอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เอามาใช้งานนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็ผมรู้ตรงไหนก็จะเข้าไปช่วยตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับถ้ากดแชร์ได้ก็จะขอบคุณมากเลยนะครับแล้วถ้าเกิดใครนะครับอยากให้ผมมารีวิวนะครับหรือพูดถึงการถ่ายภาพประเภทไหนอะไรยังไงนะครับก็บอกไว้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับวันนี้นะครับผมไป เอ ซี จี ก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ โอ้ยจ้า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  จอล่าสวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีครับ นิ่งๆก่อนลูกนิ่งๆก่อนแป๊บหนึ่งขอเปิดตัวแป๊บหนึ่งเปิดตัวแป๊บหนึ่งได้ไหม เอาหนูมาเรียกคนดูนะแป๊บหนึ่งทำพี่พ่อทำมาหากินหน่อยลูกมา